เนี่ยทุกคน เอาท่อ พี วี ซี ต่อออกจาก ตัว เครื่องซักผ้าทุกคนเนี่ย ต่อไล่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 ลงมาเนาะ เราลอยลงมานี่ แล้วก็มาลงบ่อนี้ทุกคน นี่ลงบ่อ ตอนแรกมันเป็นไอ้ตัวนี้ นี่ มันก็ผุหมดทุกคนนี่ ไม่กี่วันนี่ทุกคน ไม่ถึงปี นี่ดูดิ โอ้โห ไม่อยากจะเชื่อทุกคน ก็เลยตัดปัญหา เอาท่อ พี วี ซี มาวาง แล้วก็เมื่อกี้ก็ใช้ระบบต่อแบบ ก่อไฟแล้วก็เผาเหล็กให้มัน เผาเหล็กให้มันร้อน แล้วก็เอามา ตัด โอ้โหตัดก็ได้สวยงามเหมือนกันนะเนี่ยไม่แพ้เลื่อยทุกคนเห็นไหม ตัด มันยาวเกินเนี่ย ยาวเกินไปโน่นทุกคน ยาวเกินต้องเอาไฟแล้วก็ เอาเหล็กมาเผา ตัดเรียบร้อย